ครับครับท่านนายกสวัสดีครับ โอ้
อ้าวขอกันช้า
โอ้โห
แล้วหน้าตาเปลี่ยนไปเลยค่ะน้อง
เข้าได้ด้วยนะเนี่ย ฮะ ท่านยืนตรงนี้ครับ เอาเอาเลยเหรอยืนเฉยๆก่อนนะ อ๋อจะไปอ๋อยืนตรงนี้ก็ได้
แม่มุดแม่แม่มุด
ไม้ต้นมุดอ๋อทนไหมอ่ะนี่
ไม่ครับแต่ก็
แล้วอย่างนี้บวบกินไหม
อ่าหยอดไอ้น้ำยา
การปวด
ตรัง กล่าวรายงานและขอกราบเรียนเชิญท่านขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังรับฟังคำกล่าวรายงานขอกราบเรียนเชิญ
จังหวัดตรังขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดตรังเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบบ้านให้แก่คนพิการนายณัฐวุฒิคงของมนุษย์จังหวัดตรังเข้าไปดูแลด้านคุณภาพชีวิตของครอบครัวนายณัฐวุฒิเชี่ยวน้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมิติด้านที่อยู่อาศัย เพื่อให้คนพิการ
ท่านผู้บังคับกองพันทหารราบที่สี่ กรมทหารราบที่สิบห้า ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตรัง ท่านผู้แทนหอการค้าจังหวัดตรัง ท่านนายกเทศมนตรีตำบลโคกหล่อ ท่านประธานสภาองค์กรชุมชนเหลือครอบครัวเชี่ยวน้อย วันนี้ ในเรื่องของที่อยู่อาศัย ผมต้องขอเรียน กับทุกท่านว่า
ครับ
โอเคครับ
บันทึกข้อเรียบร้อยครับ
มีอะไรอะไร
ค่ะลำดับต่อไปจะ
ครับครับ
อ่าโอเค
บันทึกข้อเรียบร้อยครับ
ต่อมาตรงนี้ก่อน
ลำดับ
บันทึกข้อเรียบร้อยครับ
อ้าวกาชาติมา
และลำดับต่อไปนะคะขอกราบเรียนเชิญนาง
กาชาติมา
ลืมบอกกับเจ้าบ้านคือ
นะครับ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับบันทึกภาพครับ บันทึกภาพเรียบร้อยครับ
หัวโก้โก้กับก้อยกับกังอ่าโกจัง
ดีเลยพี่หมู
เก่งไหมเก่งเหรอ
พร้อมครับขออนุญาตบันทึกภาพครับ
ครับโอเค ฮะ ต่อดีกว่ามั้ง ไม่รู้สวยต่อต่อต่อเดี๋ยวดูกันนี่ก่อน หลับหรือเปล่า หลับไหม ไม่หลับเหรอเออน้องมือไหว้สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างลูกเป็นไงบ้างได้บ้านใหม่ เราตอบขอยกนิ้วโป้งเลย ชอบบ้านใหม่ไหมครับชอบบ้านใหม่ไหม นี่คือชอบอ๋อนี่อ๋อชอบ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 อืม เอ๊ะปกติแถวนี้น้ำท่วมไหม ท่วมถึงถึงระดับไหนครับ อ๋อ เอ๊ะ อ๋อตรงนี้มันมันแค่ลองลองลองจากราคานี้ไปลงทางนู้นอันนี้ยังดีอยู่โอเคแต่สมัยนะนี่วิทยุที่เขาขายกันอยู่นะ รวมเพลงฮิตในอดีตอ่ารวมเพลงฮิตในอดีต
เออไปยืนคู่กับอ่า ขออนุญาตบันทึกภาพครับ ครับบันทึกภาพเรียบร้อยครับครับ